อ่าก็สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม rollercoin ถ้าเกิดเรามีเครื่องขุดที่มันเยอะเกินไปหรือว่า แบบมันขายแล้วขาดทุนไม่คุ้มอะไรเงี้ย หรือบางเครื่องมันไม่สามารถขายได้แล้วมันเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำให้ให้ ให้เอาไปเผาเลย ตอนนี้มันเปิดระบบการเผาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเผายังไง เข้าตรงนี้ แต่ละมันจะโผล่มาเป็นช่วงๆนะ ไม่ได้มีตลอดนะครับ อันนี้คือเผาเสร็จแล้วเราก็จะรับได้รับเพชรนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเราได้เพชรยังไงบ้าง โอเค อันนี้ก็คือเราเผาเรียบร้อยแล้ว เราได้รับเพชรแล้วนะ เครื่องมันก็เมื่อก่อนมัน สี่สิบห้า เพชร ตอนนี้มันปรับเหลือ สิบห้า เพชร เพราะว่าสงสัยคนมันจะเผากันเยอะ แล้วก็เลือกที่เป็นเปลวไฟ หก เครื่อง แล้วเราก็กด กดสตาร์ทเผา นี่ ทุกการเผาจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะมาดูว่าเพชรทำอะไรได้บ้าง เพชรก็สามารถเอามาเปิดกล่องนี้ได้ ห้าพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ หมื่น กว่าก็แล้วแต่คนจะเผา แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า พอเราเผานอกจากเผาแล้วเราจะมีแต้มตรงนี้ด้วยนะครับผม อืม นี่เลย มันจะมีแต้มตรงนี้นะครับ ตรงนี้โชว์ ต้องโชว์อันนี้ก่อน อันนี้ผมเผาไปประมาณ พัน พัน เพชรเราก็จะได้เครื่องขุดตัวเล็ก ยี่สิบห้า ที เอช ถ้าเราเผา ห้าพัน ก็จะได้ แปดสิบห้า ซึ่งผมเอาแค่ สอง อัน ครั้งที่แล้วที่มันให้เผาผมก็ไม่ได้เผานะ เพราะว่า เราไม่มีเครื่องเผา ทีนี้แต่ทีนี้มันแจกเครื่องฟรีที่มันแบบเป็นขยะที่แบบว่าไม่สามารถขายสู่ตลาดได้หรือขายขาดทุนอะไรเงี้ย แล้วมันมีปริมาณเยอะเกินไปจนราคาถูกขี้ๆเลยจาก หนึ่ง ดอลเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อะไรเงี้ยขายก็ไม่คุ้มหรอก มันได้เงินยังไม่ถึงดอลเลยต้องขายประมาณประมาณ สิบ กว่าเครื่องอะถึงจะเห็นหนึ่ง หนึ่ง ดอลนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ ใครที่เล่นอยู่ก็อย่าลืมมาเผาเครื่องกันนะครับผม ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ